ต่อไปนะคะเป็นเมนูชาไทยกาแฟแล้วก็ชาเขียวกาแฟค่ะ ซึ่ง2เมนูนี้นะคะ ทางร้านของเราจะเสิร์ฟแบบแยกชั้นค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำชาแดงแล้วก็น้ำชาเขียวอยู่ที่ 75 ml ค่ะ แล้วก็น้ำกาแฟ 75 ml ค่ะ นมผสม 60 ml ค่ะ แล้วก็ครีมเทียม 10 กรัมค่ะ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ วิธีการชงค่ะ ใส่ครีมเทียม 10 กรัมนะคะ ใส่ในน้ำชาเขียวแล้วก็ชาแดงนะคะ ลงไปเลย 10 กรัมค่ะ จากนั้นนะคะ คนครีมเทียมกับน้ำชารวมกันเลยค่ะ ชงทั้ง2แก้วเลยนะคะ ละลายเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่นมผสมนะคะ ลงไป 60 ml ค่ะ ใส่ทั้ง2เมนูเลยนะคะ 60 ml เหมือนกันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เทใส่แก้วค่ะ เทลงไปเลยจากนั้นนะคะ ใส่กาแฟนะคะ ลงไป 75 ml ค่ะ ใส่ลงไปใน2แก้ว 2 เมนูเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่ฟองนมค่ะ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลย ปิดฝาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับ2เมนูค่ะ ชาไทยกาแฟแล้วก็ชาเขียวกาแฟค่ะ